บ้านไม่มีเงินเลี้ยงไม่ไหว เปิดชีวิตอาม ชุติมา อยากเรียนจบสูง รับจ้างวันละ 200 หาเงินเองส่งตัวเอง อาม ชุติมาหรืออาม ชุติมาโสดาภักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2542 เป็นคนจังหวัดบึงกาฬ อยู่ที่อำเภอพรเจริญ ลูกสาวคนกลางของครอบครัว กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี เอ็น-เทค อินเตอร์เนชั่นแนล สาขาภาษาต่างประเทศ ก่อนจะมาเป็นนักร้องเต็มตัว เธอเป็นนักแต่งเพลง และผลงานแจ้งเกิดโดดเด่นที่ผ่านมาคือผู้สาวขาเลาะ ที่มียอดวิวถึง 400 ล้านวิว จนในช่วงนั้นเกิดดราม่าไหแตกขึ้น ก่อนจะออกจากค่ายไหทองคำมาทำเพลงเอง อาม ชุติมาก่อนเข้าสู่วงการเป็นนักร้องเดินสายประกวด เริ่มจากการเป็นนักร้องประจำห้อง จนได้เป็นตัวแทนไปประกวดระดับเขตและจังหวัด เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการแต่งเพลงให้กับค่ายดังไหทองคำ ภายใต้การดูแลของนายห้างชื่อดัง ประจักษ์ชัยไหทองคำ ในเพลงผู้สาวขาเลาะ โดยได้ลำไยไหทองคำเป็นผู้ถ่ายทอด แต่ก่อนที่เธอจะมีผลงานโดดเด่นนั้น เธอแต่งเพลงอดีตเคยพัง แต่งเองร้องเอง พร้อมโพสต์ลงโซเชียลก็เกิดการแชร์เป็นจำนวนมากภายในไม่กี่นาที จนนำมาสู่การได้รับโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในค่ายไหทองคำนั่นเอง จากเพลงผู้สาวขาเลาะ เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับเธอเลยทีเดียว แต่การเดินทางไม่ได้สวยหรู เพราะเกิดดราม่าระหว่างนั้น เมื่ออาม ชุติมาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กไม่ได้รับความยุติธรรม ส่วนแบ่งจากเพลงดังกล่าวไม่เคยได้ แถมมีคำดูถูกสารพัด จนสู่การยกเลิกสัญญา และมาทำเพลงและรับงานเองของเธอ หลังจากออกมาจากค่ายดัง อาม ชุติมาเริ่มแต่งเพลงและรับงานเอง มีผลงานคือ มีแฮงโลดสู บ่มีฮักแท้ในวงเล่า ที่รักของคนอื่น รีเทิร์น ที่มียอดวิวสูงทีเดียว เพลงแรกที่เขียนคือ บอกขวางทางอ้าย เธอเคยบอกว่าที่เธอต้องแต่งเพลงเองเพราะไม่มีทุนทรัพย์ในการจ้างอาจารย์แต่งเพลง เธอเลยลองแต่งเอง โดยศึกษาจากรุ่นพี่ และแต่งให้ตรงกับวรรณยุกต์คล้ายๆก่อน และเธอก็ทำมันออกมาได้ดีมากอีกด้วย จนถือว่าตอนนี้เธอประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปิน และยืนหนึ่งในการเป็นนักร้องลูกทุ่งอินดี้มาแรง